สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวอ้อยหาเพื่อนมาบนป่า บนป่าบนป่าค่ะ อ้อยจะหาเพื่อนมาตัดอีนอบุก ตัดน้องบุกน้องบุกไปแกงค่ะ ไปแกงกับพวกว่าจะไปแกงใส่หน่อไม้อ้อยว่าจะไปแกงคว้าใส่ไก่ เดี๋ยวอย่าอ้อยกลับกองกันด้วยค่ะเพื่อนๆ อ้อยจะหาเพื่อนมาตัดนอบุก ตัดน้องบุกไปแกง เดี๋ยวอ้อยกลับกล้องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ดอกมันค่ะเพื่อนๆมันเป็นมาก เอ๊ะ ค่ะเป็นเป็น ไอ้ต้นที่มันเป็นดอกที่อย่าอ้อยหายลงคลิปนะจ๊ะเพื่อนๆเอาม้ากันไปปลูกได้ป่ะค่ะเนี่ย นี่อ้อยจะมาตัดอลัมนี้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยขอตัดกันด้วยค่ะ นี่นะจ๊ะ อลัมเดียวค่ะเพื่อนๆต่อพบจะแกงใส่หน่อไม้ นี่ เพื่อน ไปค่ะ อย่าอย่าอ้อยไปข้อไปปอกก่อนจ้ะ เอามาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ <laughs> ยางยาวเลยเนี่ย <laughs> อี เดี๋ยวอย่าอ้อยขอตัดเคิงก่อน ขอตัดเคิงแล้วอย่าอ้อยปอกแต่พอไปอีเก่งใช้หน่อไม้อย่าอ้อยจะอยากกินแกงคว้าใส่ไก่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ มาอย่าอ้อยปอกก่อนเด้อแต่พอเพิ่นไปคั้นยานางอยู่ข้างนอกก็น่าจะ ค่ะเพื่อนๆอย่าอ้อยปอกให้เบิ่งจากมืดนะคะเนาะจะขาว ลอกแบบนี้มั้ง <laughs> นี่ ต้นบุกว่านเด้อค่ะเพื่อนๆโมเมนบุกขันเด้อค่ะ ต้นบุกว่านปอกแบบนี้แล้วก็หั่นเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการแกงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอ้อยปอกให้เบิ่งแค่นี้ละค่ะ แต่พวกเพิ่นอีแกงใส่หน่อไม้ อย่าอ้อยให้อยากกินแกงคว้าใส่ไก่ อย่าอ้อยให้ว่าอย่าอ้อยให้ว่าอยากกินแกงคว้าใส่ไก่แต่พอพออยากกินแกงใส่แกงหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะแล้วก็ตัด นี่ค่ะต้นอ่อนๆอยู่ค่ะเพื่อนๆเป็นใบอ่อนๆอยู่ เดี๋ยวอ้อยเอาเบิดเด้อค่ะทิ่มแต่ใบนั่นละจ้ะ บ่ได้เอาไปเผาเด้อค่ะเพื่อนๆปอกแกงสดๆชนี้เลยค่ะ อันนี้บ่ได้เผาเด้อจ้ะ
อืม แค่น้อยๆ
เดี๋ยวเด้อค่ะเพื่อนๆอย่าอ้อยคอปอกกันเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกันแกงใส่หน่อไม้เนาะอย่าอ้อยคอปอกอันนี้กันเด้อจ้ะ ปอกหนอนต้นบุกเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ต้นบุกหวานเนาะค่ะอย่าอ้อยคอปอกล้างน้ำให้มันแล้วก่อนแล้วเอาไปแกงใส่หน่อไม้กันค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆแต่หกคันนั้นอย่านางอันใส่หม้อตั้งอันไฟไว้แล้วค่ะ เอาตะไคร้เอาย่างใส่แล้วจ้ะมันบ่ทันได้ใส่เกลือใส่ย่างอยู่ แต่ว่าตะขบใส่หัวหอมนำเด้อตะขบปอกหอมอยู่ค่ะเพื่อน <laughs> นานแล้วจ้ะอย่าอ้อยต้มอันนี้แล้วเลยอย่าอ้อยจะใส่เกลือค่ะ ไปทำเก็บก่อนค่ะ ต้มน้ำจะนางใส่อันนี้ค่ะต้มน้ำยานางอันใส่อัน นี่ก็ล่ะใส่ตะไคร้ใส่ย่างไว้แล้ว เดี๋ยวอ้อยใส่น้ำปลาร้าก่อนค่ะ ล่ะ เดี๋ยวอ้อยฝากปลาร้าไปด้วยนะ นี่ใส่เกลือใส่น้ำปลาร้าแล้วจ้ะ นี่นะคะเดี๋ยวอ้อยจะมาแกงอัน ต้นบุกเนาะค่ะเพื่อนๆต้นบุกหรือหนอบุกจ้ะ จะแกงใส่อันหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ จะแกงใส่หน่อไม้จ้ะ มึงเด้อค่ะเดี๋ยวให้น้ำอันนี้ห่อนแล้วอย่าอ้อยใส่อันนี้จ้ะ น้ำอย่านางเดือดแล้วอย่าอ้อยใส่ต้นบุกลงไปเลยจ้ะ ต้นบุกหวานที่ยายอ้อยเคยถามเพื่อนๆถ่ายคลิปมัน อันนี้นะจ๊ะเพื่อนๆถ่ายคลิปสมดอกมันนะค่ะให้มันออกดอกนะจ๊ะ ยายอ้อยใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะค่อยมาคนเนาะค่ะเนาะ จะให้มันให้มันฟดก่อนจ้ะ โอ้ยอันนี้หม้อลูกสายผัดกะเพรา <laughs> ฝาหม้อก็เป็นเปื้อนๆแน่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวอ้อยสต็อปวิดีโอกัน <laughs> เรามารอเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอ้อยปิดฝาไว้ให้มันฟดก่อนจะให้มันเดือดก่อนหม้อเดือด หม้อเดือดแล้วจ้ะเพื่อนๆอืม เดี๋ยวอ้อยเอาเดี๋ยวอ้อยเอาต้นบุกเอาอันหน่อไม้ไปแล้ววันนี้หม้อเดือดแล้วอย่าอ้อยเอามาคนเด้อจ้ะ แต่ว่าน้ำปลาร้าอย่าอ้อยก็ใส่แล้วจ้ะ อันนี้อันนี้ใบเมงลักจ้ะห้ามบ่ได้ใส่หรอกค่ะใส่บนปุ่งหม้อของเราอย่าอ้อยมาใส่อัน ปักพริก <laughs> ใส่ลูกโดดเนาะอย่าอ้อยบ่ตำแฮอย่าอ้อยอยากกินกับตะพบจ้ะ ถ้าตำแล้วอย่าอ้อยกินบ่ได้เหมือนอีเพศแห้งจ้ะ ใส่ลูกโดดให้ตะพบเอา อ้อยมาใส่ห่อหอม ใส่ใส่น้ำปลา ก็ใส่รสดีจักหน่อยจ้ะ <laughs> แต่สุรสก็ใส่เด้อค่ะเพื่อนๆว่าแต่พบอีกินยังให้แต่พบใส่เนาะเพราะว่าอยากอ้อยอยากอยากกินน้ำตะพบนะอยากซิมค่ะ แกงต้นบุกค่ะ ปิดฝาไปอีกก่อนจ้ะเพื่อนๆให้มันสุกๆก่อนเนาะให้ต้นบุกสุกๆก่อนนะจังมาซิมกันมาเบิ่งกันอีกค่ะเพื่อนๆสุกแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ได้อย่าอ้อยคือกล้องเลยค่ะ อันนี้อย่าอ้อยจะมาเอาใบแมงลักใส่ค่ะ อย่าอ้อยจะมาเอาใบแมงลักใส่เนาะค่ะเพื่อนๆสุกแล้วแกง ต้นบุกเนาะค่ะต้นบุกหวาน ก็จะเป็นซีซั่นแบบนี้เด้อค่ะเพื่อนเอามาหาแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ใส่ต้นบุก ต้นบุกหวานค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าอ้อยชิมมาละ หวานค่ะออกหวานต้นบุกนี่แหละค่ะเพื่อน
อืม
วันนี้ก็มากินนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆแกงต้นบุกเนาะค่ะ
ชิมมันกันเด้อ
แกงต้นบุก ใส่หน่อไม้ เดี๋ยวมันออกมาเฮียหน้า ออกมาเฮียหน้าอย่าอ้อยอีแกงใส่อันนี้ อย่าอ้อยอย่ามาแกงข้วใส่ไก่
ใส่ ไอ้ว่าอยากใส่แป้งนัวบ่นี่ <laughs> เพิ่นบ่กินแป้งนัว
อย่าอ้อยบ่ใส่เด้อค่ะพวกนัวอย่าอ้อยใส่แต่รสดีนิดหน่อยอย่าอ้อยแกงใส่แต่น้ำปลาร้าน้ำปลารสดีค่ะ
อืม
มะพริกอย่าอ้อยก็บ่ตำอย่าอ้อยใส่ลูกโดดค่ะ
อืม ก็แซ่บ แซ่บแบบบ่ใส่ชูรสนั่นแหละครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบดอีกินเขาตักใส่ถ้วยให้ตะหบเอาเนาะค่ะเพื่อนๆเออเดี๋ยวอย่าอ้อยยักสีบเด้มันแซ่บเด้ค่ะแกงต้นบุก
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมแกงต้นบุกมันแซ่บเด้ค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้เราจ้าเพื่อนๆวันนี้อย่าอ้อยหาเพื่อนๆมาแกงต้นบุกใส่หน่อไม้นะคะเห็นไหม
โอเคโอเค แจ๋วแจ๋ว โอ้เสียดายเนาะแกง
เห็นบ่ อืมเนี่ยค่ะ แซ่บค่ะเพื่อนๆหวานค่ะหวานต้นบุกค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ